สบายสไตล์ส้มจี๊ดสวัสดีค่ะ พบกันในวันนี้นะคะเป็นวันที่ 16 นะคะ 16 ตุลาคมนะคะ วันนี้นะคะส้มขายปลาหมดตั้งแต่ 9 โมงเช้าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รอปลาล็อตใหม่ที่จะมาส่งนะคะ ประมาณเที่ยงนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ว่างนะคะ นอนไปนอนมาก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะไป เปิดประตูดวงแล้วก็มอบโอกาสให้กับตัวเองนะคะสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะคะ แต่ว่าส้มยังไม่มีเลขในดวงใจนะคะ ว่าจะซื้อเลขตัวไหนดีเนาะ ดังนั้นนะคะ เดี๋ยวส้มจะพา ทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวเราไปหาเลขนำโชคกันนะคะ แล้วเราก็จะไปหาซื้อลอตเตอรี่กันสำหรับ เปิดประตูดวงนะคะ แล้วก็มอบโอกาสนะคะ ถ้าเราโชคดีอาจจะถูกลอตเตอรี่ก็ได้นะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวเลขท้าย3ตัวจนไปถึงรางวัลใหญ่ก็เป็นไปได้นะคะ ก็ซื้อไว้พอได้ลุ้นนะคะ สักใบ2ใบนะคะ เดี๋ยวส้มจะพาทุกๆคนนะคะ ไป หาตัวเลขนำโชคที่วัดเสบุญเรืองนะคะ หรือวัดกลางของเทศบาลตำบลวานรนิวาสนั่นเองนะคะ ซึ่งวัดนี้นะคะ ได้นำเป็นต้นตะเคียนไม้ตะเคียนที่ใหญ่มากนะคะ เห็นว่าอายุประมาณ300กว่าปีนะคะ ขึ้นจาก ห้วยโทงนะคะ ห้วยโทงก็จะเป็น แหล่งน้ำของ ชาวอำเภอวานรนิวาสนะคะ เขาได้ไป นำเป็นต้นตะเคียนนี้ขึ้นมา แล้วก็นำมาไว้ที่วัดศรีบุญเรืองนะคะ เป็นต้นใหญ่มาก แล้วก็อายุหลายร้อยปี เห็นว่า300กว่าปีนะคะ มีชื่อด้วยนะคะ เจ้าแม่สร้อยมาลานะคะ เดี๋ยวส้มพาไปดูเนาะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเราได้ เลขนำโชคแล้ว เดี๋ยวเราไปหาซื้อลอตเตอรี่กันค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
มาถึงแล้วค่ะ วัดศรีบุญเรือง เดี๋ยวเราเข้าไปจุดธูปจุดเทียนไหว้หลวงพ่อตะเคียนทองกันก่อน จากนั้นเสี่ยงเซียมซีค่ะ ขอโชคขอลาภขอให้ได้แต่สิ่งดีๆกลับเข้ามาสาธุสาธุ ได้แล้วค่ะ นี่เลยได้ใบที่17ค่ะ เดี๋ยวเราจะไป ดูความหมายกันนะคะว่าใบที่17นี่ดีหรือไม่ดี ถ้าดีให้เก็บกลับบ้านค่ะ แต่ถ้าไม่ดีให้วางไว้ที่เดิม ไม่ต้องเก็บกลับบ้านนะคะ จะได้สบายใจ อ่านดูเบื้องต้น ใบนี้ดีสุดๆเลยค่ะดีมากๆเลย ตัวเลขนำโชคของเราค่ะ17ค่ะ จากนั้นมาที่นี่เลยค่ะ มาไหว้เจ้าแม่สร้อยมาลาดูจากชุดไทยด้านหลังแล้วบ่งบอกถึงความศักดิ์สิทธิ์มองดูจากตัว ต้นตะเคียนแล้วนะคะขาวนะคะ ขาวจากแป้งหอมกรุ่นเลยนะคะบ่งบอกถึงความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ผู้คนมากมายที่ได้โชคได้ลาภไปจากเจ้าแม่นะคะ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆบริเวณก่อนเดี๋ยวเราเล็งจุดก่อนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงสนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเพียงเล็กน้อย ตามกำลังที่เรามีค่ะไม่เดือดร้อนตนเองและครอบครัว เป็นการเสี่ยงโชคเป็นการเปิดประตูดวงนะคะ ซื้อไว้ใบสองใบนะคะลอตเตอรี่ อย่าซื้อมากค่ะเอาตามกำลังที่เรามีไม่เดือดร้อนตนเองและครอบครัวเน้นย้ำไปค่ะ ได้แล้วเราเล็งจุดได้แล้วค่ะ ตัวช่วยของเราแป้ง ต้องมีจินตนาการสูงด้วยนะคะถึงจะเห็นเนาะ แล้วก็ดวงด้วย ถูๆไปค่ะ มีคนที่เขาถูกลอตเตอรี่บ่อยนะคะเขาบอกว่าเวลาที่เราไป หาตัวเลขนำโชคแบบนี้นะคะให้เอาแว็บแรกที่เราเห็นนะคะ เราคิดว่าเป็นตัวเลขนี้เราก็พอเลยหยุดเลย ส้มเห็นแล้วนะคะส้มเห็นแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวมาหาซื้อลอตเตอรี่กันค่ะจากตัวเลขนำโชคที่เราไปได้มาก็คือเป็น1771นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น7447ค่ะ
ก็ได้ค่ะ
มีสองใบครับ เอาเนาะ
71เอาอย่างละใบค่ะ
นั่นละใบบ่
ค่ะ71
671 7
1
771บ่
อันนี้ก็ได้ค่ะ74มีไหมคะ
ไม่มีครับ74หมดครับ
47ล่ะ
47ก็หมดครับ นี่แค่นี้แหละพี่เรียกรางวัลนะครับ
โอ้จักเงียนเอาเว้ย
เอารถอ้ายเอารถ
เอา
มันรางวัลที่หนึ่ง เอาโลด
ตัวนี้
หาเก่ายังออกสามเทียบ่เนาะมันก็สิออกอีกตัว
มันจะได้หกเก้าทำลายมันบ่มี <laughs>
คือมาผู้เดียวเนี่ยปองหาเก้า
อยู่โรงพยาบาล
ของเนี้ยปองถึกเมาหมดแล้วเนี่ยปอง
ไปยังโรงพยาบาล ไอ้
ถึกเมาเลข
อันนั้น ขายโรงพยาบาล
มี 74บ่คะ
มีแต่ 3 4กับเอาบ่
บ่มี
เอาเลย3 4ตกลง
เลือกแล้วจ้า แล้วจ้าตัวใดทอดแล้วค่ะ
ไอ้จอนมาซื้อได้ไอ้จอน
ไอ้จอนยังบ่มาบ่
บอก ตัวกูว่ามีเบอร์โทรกันตัวกูว่าโทรกันมาเอาได้เดี๋ยวค่ะ
แต่บ่มีเบอร์เลยเด้
เอ้าตัวก็แม่เบอร์มันอยู่กันอ่ะ เรียกเลยจ้า
อุ้ยเราไปซื้อน้ำเขาอีอันนั้นอยู่ตลาดนั่น
แล้วถือรองเท้าดิ
เออถือข้างๆเราไปซื้อให้อี ฟันละจ้าเลือกเอาเลย
จ้าสองใบจ้า
เอาอันนี้ก็ได้ค่ะใบหนึ่ง
ใบหนึ่งบอก ก็สองใบ
74บ่มีเนาะหมดแล้วเนาะ7447
จ้าหมดแล้วจ้า ที่73 37
ได้มาแล้วค่ะเลขนำโชคนะคะ1771จากการไปเสี่ยงเซียมซีมาได้นะคะใบที่17ก็อ่านความหมายแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะสำหรับเซียมซีใบนี้ค่ะก็เลยซื้อลอตเตอรี่มาไว้ค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ7447แต่ว่าหาซื้อไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็น วันที่หวยออกแล้ววันที่ลอตเตอรี่ออกแล้วมันก็เลยมีตัวเลขน้อยนะคะส้มก็ไปหาอยู่หลายเจ้านะคะแต่ก็ไม่มีค่ะก็ได้มาเพียงเท่านี้ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะแล้วก็สนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าเราจะถูกรางวัลอะไรบ้างนะคะจากลอตเตอรี่ที่เราไปซื้อมานะคะคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะเดี๋ยว 16 นาฬิกาเรามาเฮกันค่ะ